กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ คนจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ยแค่ สามสิบเจ็ด คนนะฮะสิ่งที่เราต้องกังวลเหมือนเคยคือจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย ห้าพันสามร้อย กับ แปดสิบสาม คนนะฮะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีก ห้าสิบเจ็ด ท่าน นะฮะตรงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยไอ้ตัวเลขเนี่ยมันสามารถเพิ่มได้มากกว่านี้ไหมผมเชื่อนะผมเชื่อว่าความเป็นจริงตัวเลขจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อมันค่อนข้างสูงมากกว่านี้ เราจำเป็นจะต้องมีการตรวจเชิงรุกให้มากกว่านี้แต่ณวันนี้เราสามารถตรวจได้ในขีดจำกัดเพราะอะไรคุณ อุปกรณ์ไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่พอศักยภาพของรัฐบาลค่อนข้างไม่พอ สามประเด็นหลักๆสามปัจจัยหลักๆอย่างเงี้ยพอไหม ภาพเนี้ยเดี๋ยวทีมงานเราขึ้นให้หน่อยนะภาพเนี้ยเป็นวันที่หกเนี่ย ช่วงประมาณตีสามเป็นอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนคนไปรอตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกเนี่ยตั้งแต่ตีสามคุณเป็นภาพที่แออัดเบียดเสียดยัดเยียดมาก นะและหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับตรวจแล้วตอนนี้ มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์มีเพื่อนๆในไรเดอร์เนี่ยมาส่ง inbox มาถามมีที่ไหนเขารับตรวจบ้าง คือตอนนี้ส่วนใหญ่ค่อนข้างปิดไปหมดละ ก็เพราะบางทีมันก็มีกฎห่วยๆว่าตรวจเจอที่ไหนที่นั่นต้องเป็นคนจัดหาเตียงหาโรงพยาบาลให้และใครเขาจะไปตรวจให้อ่ะ ศักยภาพการรับรักษามันไม่พอมันอยู่ที่ภาวะผู้นำมันสมองความคิดวิสัยทัศน์ที่จะปรับปรุงปรับแผนอย่างนี้เป็นอย่างนี้ปรับอันนี้เป็นอย่างนี้ปรับอันนี้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่ปรับอะไรเลยเนี่ยใช้วิธีเดิมๆเราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆวัคซีนก็ไม่มีเตียงก็ไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่พอการตรวจเชิงรุกก็ค่อนข้าง อำมหิตเหลือเกินต้องให้ประชาชนไปยืนรอตั้งแต่ตีสามไปต่อคิวต่อคิวบางคนไปตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้คิวก็ไม่ได้ตรวจ มันเป็นเรื่องที่หดหู่และรันทดใจมาก เมื่อวานก็มีอยู่คลิปนึงอ่ะที่ผู้ชายพี่ผู้ชายมีหนวดที่คุณแม่อยู่ข้างๆอ่ะ ก็รอเตียงก็ไม่ได้เตียง ติดทั้งบ้าน เห็นแล้วก็หดหู่ คือมันจะต้องเกิดกรณีอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน เตียงเนี่ยทำไมไม่เก็บเอาไว้สำหรับผู้ป่วยหนักนะแล้วก็เอาวิธีการรักษาเนี่ยที่คนที่กักตัวผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยมากักที่บ้านมาดูอาการเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือให้เขา แต่นี่ก็เปล่าเลยก็มึนๆเหลืองๆอึนๆงงๆจนถึงวันนี้สิบวันได้แล้วมั้งที่เรามีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเยอะมาก ก็ยังไม่เห็นจะมีมาตรการอะไรดีๆสักเรื่องเลยก็ฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะฮะเป็นห่วงขอบคุณครับ